เรายังเกาะติดสถานการณ์รัสเซียบุกยูเครนกันในทุกค่ำคืนแบบนี้ในช่อง ห้า ทันโลกเศรษฐกิจนะครับเรายังอยู่กับอาจารย์ปิติศรีแสงนามนะฮะพูดคุยกันต่อคุณผู้ชมคือเมื่อคืนเนี่ยมันมีประเด็นสำคัญคือว่าทุกคนก็หวังว่าเออการเจรจาที่มีการคุยกันที่เบลารุสนะฮะมีการคุยกันระหว่างรัสเซียกับยูเครน การพูดคุยกันครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของสันติหรือเปล่าแต่สิ่งที่น่าสังเกตก็คือว่าผู้นำทั้งสองฝ่ายไม่ได้คุยกันนะฮะแต่คำถามคือการส่งตัวแทนมาเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของสันติหรือเปล่าและหลังจากนี้เนี่ยสถานการณ์น่าจะเป็นอย่างไรต่อนี่ก็เข้าสู่เกือบจะหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับจากการที่รัสเซียบุกยูเครนคำถามคือว่ามันมีสัญญาณที่จะดีขึ้นมากไปกว่านี้ไหมเราคาดหวังว่าสันติจะเกิดขึ้นแต่จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าเราต้องมาวิเคราะห์กันนิดนึงนะฮะพูดคุยกับทางรองศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนามครับผู้อำนวยการศูนย์เศรษฐกิจระหว่างประเทศจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับสวัสดีครับอาจารย์ปิติครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
คำถามที่หนึ่งก่อนเลยฮะคือหลายคนเนี่ยอ่านในเนื้อข่าวแล้วก็บอกว่าโอ้โหคุยกันตั้งห้าชั่วโมงคุยกันห้าชั่วโมงนี่คือเขาตั้งใจคุยหรือว่าคุยอะไรกันยังไงฮะทำไมมันถึงไม่ได้ข้อสรุปในห้าชั่วโมงนั้นฮะอาจารย์หรือว่ามันเป็นการหยั่งเชิงก่อนอาจารย์
เอ่อผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นอย่างที่หลังนะครับ ก็คือเป็นการหยั่งเชิงนะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดมันเป็นการส่งสัญญาณนะครับว่าในที่สุดแล้วทั้งสองฝ่ายเนี่ยเอ่ออยากที่จะเจรจากันนะครับเพียงแต่ว่าการเจรจากันมันยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้
ครับ
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างคงต้องรอเวลาให้เอ่อการเจรจาจะเกิดขึ้นได้เมื่อตนเองคิดว่าตัวเองมีความได้เปรียบมากที่สุดในการเจรจาถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นอยากเจรจาแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าตัวเองยังไม่ถึงจุดสูงสุดอะที่จะมีอำนาจต่อรองมากที่สุด
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ทำการเจรจาให้มันยืดเยื้อยาวนานและไม่สามารถหาข้อสรุปได้เพื่อที่จะเปิดทางไปสู่การเจรจารอบใหม่นะครับ และกลยุทธ์ที่ทั้งสองฝ่ายใช้ก็คือ
ครับ
ส่งคนที่มันค่อนข้างจะผิดฝาผิดตัวมาเจรจาถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างเช่นยูเครนส่งรัฐมนตรีกลาโหม
ครับ
ในขณะที่รัสเซียส่งรัฐมนตรีวัฒนธรรม
ครับ
เพราะฉะนั้นสองคนรับผิดชอบงานกันคนละเรื่องเลยเนี่ยมันคงจะไม่สามารถที่จะหาข้อยุติหรือหาข้อสรุปได้อยู่แล้ว
ฮะ
แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดมันก็เห็นแล้วว่ามีความพยายามในการพูดคุยกันนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวก็จะเดินหน้าไปสู่การเจรจาในรอบต่อไปเมื่อผมคิดว่าทั้งสองฝ่ายนะครับ แต่ว่าเวลาเราพูดถึงทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ยังคงย้ำในประเด็นเดิมนะครับสำหรับผมผมมองว่าทั้งสองฝ่ายจริงๆเนี่ยคือฝ่ายหนึ่งคือรัสเซีย แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องเป็นการส่งสัญญาณโดยตรงนะครับมาจากพันธมิตรนาโต้กับสหรัฐอเมริกา เพื่อให้ยูเครนเนี่ยเข้านะครับในการที่จะเป็นคนเจรจา
ครับ
คงไม่ใช่ยูเครนเป็นคนตัดสินใจโดยตรงได้คนเดียวครับ
ถ้างั้นนะณวันนี้ผมผมผมจะถามว่าแล้วมันมีโอกาสได้ไหมครับที่เหมือนว่ายูเครนจะคุยกับรัสเซียโดยตรงที่ตัดโดยที่ตัดนาโต้ออกไปเพราะเหมือนตอนนี้เนี่ยเพราะเหมือนตอนนี้สิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนรับเคราะห์กรรมคือยูเครนนะฮะมันน่าจะเป็นยูเครนไหมฮะที่ที่ที่จะต้องเป็นฝ่ายตั้งโต๊ะเจรจากับทางรัสเซียฮะอาจารย์
เอ่อโดยโดยอำนาจการต่อรองแล้วลำพังยูเครนอย่างเดียวคงไม่สามารถที่จะต่อรองกับรัสเซียได้ครับ
ครับ
นึกออกไหมฮะว่าการเจรจาต่อรองเนี่ยมันจะต้องเป็นการเจรจาต่อรองที่ทั้งสองฝ่ายคิดว่าตัวเองมีความได้เปรียบช่วงชิงความได้เปรียบกันอยู่ซึ่งแน่นอนในในส่วนหน้าหรือว่าในพื้นที่ที่มันเป็นหน้างานจริงๆในพื้นที่รบจริงๆในสนามรบจริงๆเนี่ยยังไงก็ตามรัสเซียก็ได้เปรียบถูกต้องไหมครับยูเครนเนี่ยไม่มีทางได้เปรียบเลยแต่ว่าสิ่งที่จะเสริมอำนาจการต่อรองให้กับยูเครนได้คือพันธมิตรนาโต้ซึ่งนำโดยสหรัฐและไปใช้ในอีกเวทีหนึ่งในการสร้างความได้เปรียบกับรัสเซียนั่นก็คือใช้นโยบายเศรษฐกิจ
ครับ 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 ครับ
ในระดับนานาชาติที่จะปิดล้อมรัสเซียแล้วเนี่ยตรงนี้จะเป็นการสร้างแต้มต่อว่าโอเคยูเครนคุณไปเจรจานะโดยที่ผมจะบีบรัสเซียทางด้านเศรษฐกิจ
ครับ
ในขณะที่รัสเซียเองยูเครนคุณมาเจรจากับผมสิเพราะผมสามารถบีบคุณในเรื่องของสงครามที่อยู่หน้าบ้านคุณได้ครับ
ครับ ถ้างั้น ถ้างั้นผมไปทีละประเด็นนะฮะ ผม ผมขอเริ่มจากฝั่งรัสเซียที่อาจารย์บอกว่าตอนนี้กำลังไล่ตีไล่ต้อนอยู่ จะบอกกันได้แบบนี้ไหมครับว่าการเจรจาครั้งที่สองจะเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อรัสเซียสามารถที่จะล้อมกรุงเคียฟ และก็ต่อรองในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่กับทางฝั่งของยูเครนฮะ
ถูกต้องครับเพราะว่าเราเห็นนะครับว่าในขณะเดียวกันที่มีการเจรจาเนี่ยเราก็เห็นรัสเซียเองมีขบวนการโลจิสติกถูกต้องไหมครับในการที่จะเอากองทัพรถถังซึ่งขบวนโลจิสติกเนี่ยยาว หกสิบสี่ หกสิบห้า กิโลเมตรนะครับ
ครับ
ในการที่จะขนชุดของรถถังชุดใหม่เพื่อที่จะเข้าไปลุยในยูเครนตรงนี้ก็แน่นอนเพื่อชิงความได้เปรียบในพื้นที่สนามรบนะครับเพราะว่าแน่นอนหลักการรบเนี่ยส่วนหนึ่งก็คืออำนาจการต่อรองเนี่ยอำนาจย่อมงอกออกจากปลายกระบอกปืนนะครับเพราะฉะนั้นฝั่ง
ครับ ครับ
ฝั่งรัสเซียเองก็คงจะเน้นเรื่องของการใช้กำลังทางการทหารในการสร้างอำนาจการต่อรองครับ
ถ้าอย่างนั้นถ้าผมถามในฝั่งของรัฐทางฝั่งของยูเครนที่อาจารย์บอกว่าต้องมีนาโต้เป็นตัวช่วยเนี่ยอาจารย์มองว่าตอนนี้คือเขาคือเขาจัดการเรื่องของสวิฟต์แล้วก็ระบบการเงินแล้วถามว่ามาตรการมันต้องหนักถึงขั้นขนาดไหนฮะที่ทำให้ยูเครนนั้นเนี่ยหรือว่าทางฝั่งนาโต้เนี่ยเป็นฝ่ายเปิดการเจรจาเพราะมีความได้เปรียบก่อนฮะ
ใช่ซึ่งตรงนี้เนี่ยครับมันคือสิ่งที่น่าจะยังเป็นน่าจะยังเป็นคำถามอยู่เพราะว่าทางฝั่งนาโต้เองเนี่ยนะครับก็ก็ก็เสียงแตกถูกต้องไหมครับคือถ้าเกิดจะบีบบังคับจนในที่สุดแล้วมีอำนาจการต่อรองสูงจริงๆเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องยอมคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจไม่ใช่แค่เฉพาะในบางเรื่องอย่างทุกวันนี้ถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ
อย่างเช่นตอนนี้เยอรมันบอกคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจกับรัสเซียก็จริงแต่ยังคงซื้อก๊าซจากรัสเซียอยู่เพราะต้องอย่าลืมนะครับว่า
ครับ
พลังงานของของเยอรมันเนี่ยส่วนใหญ่ใช้ก๊าซธรรมชาติและก๊าซธรรมชาติครึ่งหนึ่งของเยอรมันที่ใช้เนี่ยซื้อจากรัสเซียเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบอกว่าคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจแต่ว่ายังซื้อน้ำมันยังซื้อก๊าซธรรมชาติอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่คว่ำบาตรทางเศรษฐกิจจริงๆแล้วมันจะไม่ได้รับอำนาจการต่อรองครับหรืออย่างในกรณีของสหราชอาณาจักรถูกต้องไหมครับเราก็เห็นแล้วว่ารัสเซียเองโดยเฉพาะกลุ่มที่เรียกว่าโอลิการ์คหรือว่ากลุ่มธุรกิจที่มีสายสัมพันธ์กับทางการเมืองของรัสเซียเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ก็เข้าไปมี asset ถือของสินทรัพย์ใน สหราชอาณาจักรอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับโดยเฉพาะอันนึงซึ่งมันจะมีเรื่องของอารมณ์ด้วยก็คือเรื่องของทีมฟุตบอลอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ยังคงให้เตะอยู่ก็ยังคงเป็นเจ้าของอยู่อย่างเงี้ยมันก็เป็นการคว่ำบาตรในรูปแบบที่อาจจะไม่สามารถที่จะบีบให้ตายได้ถูกต้องไหมครับมันไม่ใช่การบีบอย่างจริงจังและในขณะเดียวกันคว่ำบาตรทางด้านการไม่ซื้อพลังงานจากรัสเซียเนี่ย
ครับ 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 ฮะ
เอาเข้าจริงๆมันต้องการพันธมิตรมากกว่าแค่นาโต้เพราะว่าถึงนาโต้ไม่ซื้อพลังงานจากรัสเซียรัสเซียก็ยังขายให้ประเทศอื่นได้แล้วก็มีอีกหลายๆประเทศด้วยที่พร้อมที่จะซื้อพลังงานราคาถูกจากรัสเซียครับ
ครับ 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 อาจารย์ท่านผมขอสั้นๆก่อนจบช่วงนี้นะฮะ ถ้าณวันนี้เราบอกได้ไหมฮะว่าอำนาจปลายกระบอกปืนยังเป็นจุดต่อรองที่สำคัญของรัสเซียมากกว่าอำนาจทางเศรษฐกิจของฝั่งนาโต้และยูเครนใช่หรือเปล่าฮะ
ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าทางนาโต้เองเนี่ยจะเห็นใจคนยูเครนมากหรือน้อยแค่ไหนถูกต้องไหมครับถ้าเกิดว่ายังคิดว่าตัวเองยอมเสียสละไม่มีพลังงานแล้วปล่อยให้คนยูเครนยังเสียชีวิตอยู่อย่างนี้ก็ก็ก็เป็นความ
โอเคฮะ
ใจร้ายของนาโต้เองครับ
โอเคครับ ถือว่าช่วงนี้เราปิดกันในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ แต่ช่วงหน้าฮะเราจะมีเรื่องราวที่เราคุยกับอาจารย์ปิติต่อ วันนี้บิตคอยน์ขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ในท่ามกลางที่หลายๆคนไม่คาดคิดว่ามันจะขึ้นขนาดนี้ มันมีประเด็นปัจจัยอย่างที่อาจารย์ปิติพูดไปเมื่อวานนี้คือเรื่องของ decentralized จากเรื่องนี้แหละฮะ ทิศทางของบิตคอยน์จะเป็นอย่างไร และที่สำคัญก็คือว่าในแง่ของไทยนั้นจะกระทบอะไรหรือเปล่า เพราะเรามีสินค้าสำคัญหลายตัวที่นำเข้าจากทางรัสเซียและยูเครน ช่วงหน้ามาเกาะติดเรื่องนี้กันต่อกับช่อง ห้า ทันโลกเศรษฐกิจครับ
จะดีไหม ถ้ากิจวัตรประจำวันของคุณเหล่านี้ สามารถ save เงิน พร้อมกับ save โลกได้ ด้วยนวัตกรรมทำความสะอาดสกัดจากเอนไซม์เข้มข้น ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอเนกประสงค์ ที่ขจัดคราบไขมันและโปรตีน ต้นเหตุของสิ่งสกปรก และกลิ่นไม่พึงประสงค์ และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มาเปลี่ยนโลกด้วยกันนะคะ Rice Enzyme
สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่เว็บไซต์ โอลาล่าช้อปปิ้ง ดอท คอม หรือทาง ไลน์ แอด โอลาล่าช้อปปิ้ง หรือ call center โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก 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 ห้า ห้า โอลาล่าช้อปปิ้ง สินค้าดีมีคุณภาพ ราคายุติธรรม สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อสั่งซื้อสินค้ากับโอลาล่าช้อปปิ้งนะคะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในฝั่งอีกอีก เป็นเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ของ Ducati นั่นคือ Scrambler
อ๋อ Scrambler นี่ไม่ใช่ Ducati
ไม่ใช่
อืม
มันจะเป็นเหมือนอีกอีกแบรนด์หนึ่งของคุณ Ducati เพียบอะคุณซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยอะ
โอลิน
ใช่กันสะบัด
อ๋อนี่นี่ นี่ผมนึกว่าเจ้าของก็ซื้อแล้วแต่งนี่คือมาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ
complete จากโรงงาน ถ้าบ้านคุณมีมอไซค์หลายแบบ คุณก็ต้องซื้อแจ็คเก็ตหลายแบบนะ เพราะอันนี้ก็คือ เป็น racing หน่อย
อันนี้อันนี้ห่างไกลจากชีวิตผมแล้ว racing suit เนี่ย
เวลาเดินแล้วเหมือนเล่นกล้าม
คุณผู้ชมฮะเรายังอยู่ในช่วงเวลาของช่อง ห้า ทันโลกเศรษฐกิจกับผมรัฐรุสกุลวัชระอนันต์และก็รองศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนามนะครับอาจารย์ปิติฮะเมื่อวานอาจารย์ทิ้งประเด็นหนึ่งไว้น่าสนใจมากคือเรื่องของการทำเหมืองขุดบิตคอยน์ในรัสเซีย เรื่องของเรื่องก็คือว่าวันนี้เปิดตลาดมาเนี่ยนะฮะหุ้นก็หุ้นไทยก็ขึ้น แต่ประเด็นน่าสนใจคือว่าตอนนี้บิตคอยน์มันไปยืนอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่าดอลลาร์ต่อหนึ่งบิตคอยน์แล้วอาจารย์มองว่าจากเรื่องนี้มันเป็นมันเป็นผลพลอยได้ของบิตคอยน์และมันมีความเป็นไปได้ไหมฮะที่บิตคอยน์นั้นมันน่าจะขึ้นไปมากกว่านี้ฮะอาจารย์
ก็หลายๆคนก็พิจารณาไปในทิศทางนั้นนะครับ เพราะว่าเมื่อการโอนย้ายเงินผ่านระบบ SWIFT เนี่ยมันมีปัญหา มันก็ต้องใช้ระบบการโอนย้ายเงินที่มีลักษณะเป็น decentralized ถูกต้องไหมครับ
ครับ
และในระบบการโอนย้ายเงินที่มันเป็น decentralized เนี่ย digital asset ที่ดูเหมือนกับจะมีสภาพคล่องสูงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นที่รู้จักกันมากที่สุดเนี่ยก็คือ Bitcoin ถูกต้องไหมครับ
ครับ
รวมทั้งในขณะเดียวกันเนี่ยเราเห็นด้วยแหละว่าปริมาณการทำธุรกรรมซื้อ Bitcoin ของ เอ่อทั้งฝั่งรัสเซียทั้งฝั่งยูเครนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกตินะครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้ในทั้งฝั่งยูเครนคนทั้งในฝั่งรัสเซียเนี่ย เอ่อซื้อ Bitcoin ได้ในราคาที่แพงกว่าคนอื่นเขาในโลกนี้นะครับก็เป็นเพราะว่า
ครับ
demand มันสูงณเวลานั้นนะครับ
ครับ
ดังนั้นเราเห็นแล้วแหละว่า เอ่อถึงยุคดิจิตอลเนี่ยนอกจากทองคำเนี่ยมันจะเป็น safe haven แล้วนะครับ
ครับ
คนบางกลุ่มเองนะครับ ไม่ใช่คนทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่คนส่วนใหญ่ แต่ว่าคนบางกลุ่มเองเนี่ยก็มองไปที่สินทรัพย์ดิจิทัลมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
และในขณะเดียวกันก็มีการปล่อยข้อมูลออกมาด้วยว่าตอนนี้เนี่ยในการที่จะช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ระดมเงินทุนไปช่วยเหลือยูเครนเนี่ย
ครับ
ส่วนหนึ่งก็เลือกที่จะใช้ digital asset ในการที่จะเป็นสื่อกลางในการที่จะโอนเงินโอนสินทรัพย์ไปให้นะครับแล้วก็แน่นอนว่าสินทรัพย์ทางการเงินดิจิทัลที่คนรู้จักกันมากที่สุดเนี่ยคือ
ครับ
Bitcoin นะครับแต่ว่าต้อง
ครับ
remark ไว้นะครับว่า Bitcoin ยังไม่ใช่เงินตราดิจิทัลนะครับ
ครับ
Bitcoin เป็นแค่สินทรัพย์ดิจิทัลเท่านั้นนะครับ มันไม่ได้มีการรองรับทางด้านกฎหมาย เพียงแต่ว่ามันมีความเชื่อของคนบางกลุ่ม
ครับ
ซึ่งก็มีจำนวนมากเลยแหละนะครับ ที่ต้องการที่จะใช้สินทรัพย์ดิจิทัลนี้ครับ
ถ้างั้นผมจะบอกได้ไหมครับว่าวิกฤตรัสเซียยูเครนนั้นเป็นบททดสอบครั้งสำคัญว่าบิตคอยน์จะเป็นทองคำตัวต่อไปของโลกหรือเปล่าฮะ
ผม ผมคิดว่า หลายๆอย่างพอมันอยู่ในในภาวะวิกฤตเนี่ยนะครับ มันก็ถูกนำมาใช้แทนเงินตราถูกต้องไหมครับถ้ามันทำหน้าที่เป็นหน่วยในการวัดมูลค่า
ครับ
ถ้ามันทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนที่มีคนยอมรับ แต่ว่าประเด็นอย่างหนึ่งที่มันยังไม่สามารถทำหน้าที่แทนเงินตราได้อย่างสมบูรณ์ คือเป็นเครื่องสะสมมูลค่า เป็น store of value เพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่าของมันเนี่ยแกว่งมากนะครับทำให้การสะสมมูลค่าไว้วันนี้เพื่อรับคืนชำระหนี้ต่อไปในอนาคตเนี่ยทางฝ่ายเจ้าหนี้ทางฝ่ายลูกหนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะยืนยันทำธุรกรรมบน
ครับ ครับ
บนบนเขาเรียกอะไรล่ะบนเงินตราหรือว่าบนสินทรัพย์ดิจิทัลแบบนี้ได้นะครับต้องเข้าใจว่าสินทรัพย์ในโลกมีมากมายถูกต้องไหมครับแต่สินทรัพย์ที่เอามาใช้เป็นเงินตราได้เนี่ยมันต้องอยู่ในเงื่อนไขบางอย่างถูกต้องไหมครับแต่แน่นอนในภาวะวิกฤตอย่างเช่นในเรือนจำอย่างเงี้ยบุหรี่ก็ถูกใช้แทนเงินตราถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นในภาวะที่เป็นภาวะสงครามเนี่ยบางครั้งก็มีการเอาทองคำบางครั้งก็มีการเอาอย่างเงี้ยสินทรัพย์ดิจิทัลมาขอใช้เป็นเงินตราก่อนแต่มันคงจะเกิดขึ้นเฉพาะในช่วงวิกฤตคงจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เป็นระยะเวลาปกติครับ
ครับ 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 ครับถ้างั้นอาจารย์พูดถึงเรื่องของการซื้อขายกันแล้วผมขอย้อนกลับมาที่ในในมุมมองของทางฝั่งไทยก่อนนะตอนนี้เนี่ยเรามีสินค้านำเข้าหลายตัวเลยรัสเซียเนี่ยเราก็มีการการทั้งนำเข้าน้ำมันดิบปุ๋ยยากำจัดศัตรูพืชนะฮะทางฝั่งของยูเครนก็มีพืชและก็ผลิตจากผลิตภัณฑ์จากพืชสิ่งนี้เนี่ยในสิ่งนี้เนี่ยประเด็นคือเรื่องของการรับชำระเงินในมุมของไทยนี่แหละฮะคือเรามีสินค้านำเข้าหลายตัวที่มันจำเป็นมากๆอาจารย์มองว่าด้วยเรื่องของการตัดระบบสวิฟต์ออกไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยขาดสินค้าที่จำเป็นทั้งฝั่งจากรัสเซียและยูเครนหรือเปล่าครับจากความไม่สะดวกในการชำระเงินเนี่ยฮะ
มูลค่าการค้าของของรัสเซีย กับไทยคู่ค้ากับรัสเซียเนี่ย แล้วก็ไทยกับยูเครนเนี่ยรวมกันแล้วยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการค้าของประเทศไทยทั้งหมดนะครับ
ครับ
เพราะนั้นตรงนี้ต้องให้เบาใจว่าถ้ามันจะกระทบมันจะกระทบในสเกลเล็กนะครับ
ครับ
แต่ว่าแน่นอนมันจะเป็นแค่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการค้าแต่เราก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าสินค้าบางอย่างมันก็พึ่งพาจากสองตลาดนี้จริงๆนั่นก็คือเรื่องของอาหารสัตว์วัตถุดิบที่มันจะทำอาหารสัตว์นะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
เรายังยังต้องพึ่งพากับเขานะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีตอนนี้เนี่ยถ้าผู้ประกอบการคนไหนยังต้องมีคู่ค้าอยู่ในสองประเทศนี้เนี่ยอาจจะต้องพูดถึงการวางมัดจำก่อนการชำระส่งมอบสินค้าที่เป็นเงินสดที่สามารถที่จะใช้กระบวนการหรือ digital asset หรืออะไรก็ตามที่สามารถที่จะยืนยันได้ว่าเขาวางมัดจำจริงและต้องให้ชำระราคาสินค้าโดยมีหลักฐานยืนยันก่อนก่อนที่จะส่งสินค้าไปให้เขาในกรณีที่เราส่งออกกับเขาครับ
ครับถ้างั้นจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยอาหารสัตว์นับได้ว่าเป็นตัวประกันในรอบนี้ป่ะฮะจากวิกฤตสงครามรัสเซียยูเครนเพราะว่าอาหารสัตว์ณวันนี้ก็คือถือว่าทิศทางราคาก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะฮะ
ใช่ถ้ามองแบบนี้เนี่ยเราก็จะพบว่าสำหรับประเทศไทยในภาวะเศรษฐกิจที่เป็นทางตรงนะครับที่เป็นทางตรงก็แน่นอนมีอาหารสัตว์ซึ่งมันพออาหารสัตว์มันแพงมันก็จะมากระทบกับเรื่องของเนื้อสัตว์ถูกไหมครับจำได้ไหมสามอาทิตย์ที่แล้วเราพูดกันเรื่องหมูแพง
ครับ
มันก็จะยังเป็นอย่างนั้นต่อทั้งหมูทั้งไก่ทั้งไข่ทั้งเนื้อวัวนะครับแล้วหลังจากนั้นมันก็จะทำให้อาหารแพงตามนะครับตรงนี้เป็นผลกระทบทางตรงอีกเรื่องนึงที่เป็นผลกระทบทางตรงแต่คงไม่มากนักเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงโควิดก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ
นักท่องเที่ยวรัสเซียนักท่องเที่ยวยูเครนที่เราเคยหวังว่าจะเข้าก็คงคงไม่เข้านะครับแล้วก็ผลกระทบทางอ้อมก็ยังคงเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าเศรษฐกิจในโลกเนี่ยมันยังมันยังมีความสุ่มเสี่ยงอยู่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ทำให้
ครับ
ราคาน้ำมันราคาพลังงานที่มันไม่มีเสถียรภาพเนี่ยก็จะเป็นผลกระทบทางอ้อมครับเช่นเดียวกับเรื่องของการลงทุนในในตราสารการลงทุนในพันธบัตรการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์การลงทุนในตลาดอนุพันธ์ครับ
ครับ ผมจะบอกแบบนี้ได้ไหมครับผมขอไปคำถามสุดท้ายแล้วกันฮะอาจารย์ว่าว่าในแง่ของอาหารสัตว์ที่เรายังพึ่งพาจากทางตลาดสองประเทศเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยไหมฮะที่จะทำให้ค่าครองชีพของเราเนี่ยมันสูงขึ้นไปกว่านี้ฮะเพราะว่าอาหารสัตว์เราก็ยังมีความจำเป็นที่ต้องนำเข้าจากเขาอยู่ฮะ
ถูกต้องครับใช่ครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสิ่งที่รัฐบาลควรจะต้องเตรียมรับมือต่อไปก็คือเรื่องของภาวะเงินเฟ้อถูกต้องไหมครับตรงนี้เนี่ยจะจะจะเป็นตัวต่อไปเพราะว่าสังเกตดูนะครับนอกจากเรื่องของอาหารสัตว์แล้วเนี่ยเรื่องของพลังงานที่ตอนนี้ราคามันปรับสูงขึ้นถ้าใครจ่ายตลาดก็จะรู้แหละว่าตอนนี้น้ำมันปาล์มหายากมากเลยในซูเปอร์มาร์เก็ตในตลาดนะครับเพราะฉะนั้นในระยะเวลาสั้นเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นแรงกระเพื่อมทางการเมืองส่งไปถึงเรื่องของกรมการค้าภายในที่พรรคการเมืองพรรคไหนดูแลอยู่เนี่ยก็อาจจะต้องเป็นเผือกร้อนต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ผมคิดว่าที่รัฐบาลจะต้องคิดไว้ก่อนล่วงหน้านะครับว่าเงินเฟ้อมาแน่นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มอาหารโดยเฉพาะในกลุ่มพลังงาน
ครับ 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 ครับ
ซึ่งมันจะกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนโดยตรงเสถียรภาพทางการเมืองในประเทศถ้าจะดูแลเรื่องพวกนี้ก็คงเป็นเรื่องที่รัฐบาลคงต้องยิ่งคำนึงถึงนะครับแล้วก็จะเข้าสู่ฤดูเลือกตั้งเนี่ยเราก็เข้าใจแหละว่าแต่ละพรรคก็คงจะมีนโยบายพูดถึงของถ้าฉันเป็นรัฐบาลฉันจะขึ้นเงินเดือนถ้าฉันขึ้นค่าแรงขั้นต่ำตรงนั้นก็จะยิ่งทำให้เขาเรียกว่าเกิด
ครับ
wage price spiral ก็คือค่าแรงก็สูงค่าจ้างก็สูงและในที่สุดเงินเฟ้อก็สูงแล้วทุกคนก็เดือดร้อนกันหมดครับ
ครับ ถ้างั้นผมขอสั้นๆคำถามสุดท้ายจริงๆฮะปิดจ็อบเลยฮะคำถามนี้ก็คือว่าจะบอกด้วยว่าวิกฤตรัสเซียยูเครนรอบนี้มันจะมีผลต่อค่าครองชีพของเราในระยะ ยาวหลังจากนี้ฮะอาจารย์
เอ่อคงผมคิดว่าในกรณีของรัสเซียยูเครนเนี่ยก็ต้องดูว่าสถานการณ์แค่ไหนนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าถ้าไม่ใช่ของของรัสเซียไม่ใช่ของยูเครนเดี๋ยวมันก็จะมีซัพพลายเออร์คนอื่นมาเสนอขายอยู่ดีเพราะนั้นให้คิดไว้ว่ามันเป็นผลกระทบในระยะสั้นถึงระยะกลาง
ครับ ครับ
แต่ว่าเรื่องของราคาพลังงานซึ่งเกิดขึ้นอย่างที่เมื่อวานเราคุยกันเรื่องขอบยี่สิบหกอันนี้เป็นผลระยะยาวแต่ยังไงก็ตามเงินเฟ้ออยู่กับเราระยะยาวแน่นอนครับ
ครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับทุกคำถามมีคำตอบที่ชัดเจนขอบคุณเป็นอย่างสูงครับรองศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนามผู้อำนวยการศูนย์เศรษฐกิจระหว่างประเทศจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ